ก็สวัสดีนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมในรายการโอซ่าเกมเมอร์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เราจะมาเล่น Among Us กันนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมเบาเสียงก่อน เสียงมันดังไป โอเค อ่ะ เริ่มเล่นกันเลยนะ ก่อนหาห้องก่อน เตียง ห้องนี้ก็ได้ ยังดีที่ไม่เต็ม มาลุ้นกันว่าใครจะได้เป็น Imposter มาลุ้นกัน เฮ้ย โอ้โห ได้เป็น crewmate ตาแรกเลย ประเดิมก่อนเลย ไปทำภารกิจ อ้าว มีคนออก โกคู left the game สีเขียว จะทำอะไรผมบ้าเนี่ย เอ้ากดผิด รูดยากจริงๆบัตร เฮ้ย เป็นห้องไอ้นี่นี่หว่า คาเฟเทล่า เอ๊ะ หรือว่าเป็น คาเฟเทเรีย ไม่รู้ผมอ่านถูกป่ะนะครับ แต่ช่างมันเถอะ ไม่ต้องใส่ใจ คนนี้เป็นอิม โอ้ เป็นนี่ คนนี้เป็น crewmate ของแท้ เพราะสามารถทิ้งขยะได้ ผมเชื่อใจสีชมพู สีชมพูเป็น crewmate แน่นอน คนนี้น่าจะเป็นผู้หญิง มันกดทำไมวะเนี่ย โกคูออก งั้นลองบอกเขา skip ดูแล้วกัน skip back เหรอ เรามีข้อมูลไม่พอแต่อะเอาตามเขา I skip it โหมันโหวตเขาโหวตสีดำกันนะครับ ใช่ไหมใช่ไหมมาลุ้นกัน อ้าว what not อ้าว มันแสดงว่าต้องเป็นใครสักคนเนี่ยหนึ่งในนี้ ผมเชื่อใจสีชมพูครับผมเดินตามสีชมพู เดินตามสีชมพูเลยเชื่อใจได้ สีชมพูทำภารกิจแล้วขึ้น ผมเดินมากับสีชมพู แล้วมันใครวะ ลันจาหรือเปล่าโหวตมั่วๆไป อ้าวมันโหวตตัวเอง บินแน่นอน จังหวะนี้ แปว อ้าว what not อ้าวแพ้ละ สีน้ำตาล ผมรู้เลยว่าในนี้คือสีน้ำตาลแน่นอน เพราะฉะนั้นเตรียมกดเลยครับสีน้ำตาลเป็น ผมรู้ละ3 2ว่าแล้ว แน่ แป๊บหนึ่งครับ อ่ะมาแล้วนะครับ ดูอยู่หลายแฮกเกอร์ แป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วนะครับ พอดีว่าผมไปปิดแชทเฮดมานะครับ พอดีว่าผมลืมปิด Imposter 1จากนี้นะ มาลุ้นกันว่าใครจะได้เป็น โอ้ตาที่2ก็ crewmate เหมือนเดิม ไป ลุยเลยครับ อันนี้ crewmate ของแท้ไว้ใจได้ โอ้ยเดินช้ามากเลย ต่อสายไฟ แบบนี้คือเดินช้ามาก Cafeteria ไอ้คนนี้ก็ยืนนิ่งอยู่ อะไรวะเนี่ย ต่อสายไฟ เรียบร้อย รอ แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นดีกว่า อ้าว กี่นาทีแล้ววะเนี่ย อินคาเฟ่ อ่ะ skip ก็ skip <coughs> I was in admin come from cafe standing alone. No one was ejected. Skip it. หนึ่ง imposter remain. ง่ายมากภารกิจนี้ อะไรวะเนี่ย Reactor unlock ง่ายมาก อ้าว อ้าว โหเนียนเหลือเกิน แหม เหมือนเนียนนะ ฆ่าเสร็จปุ๊บรายงานปั๊บ Reactor Room มันไม่บอกด้วยโอ้โห What's the police โอ้ Electronic Music มันไม่ใช่ละ มัน skip กันอีกแล้ว สีดำนี่เนียนจริงๆ แหม เราจะรอดูนะครับว่าสีดำมัน เอาเป็นว่าเราไม่รอดีกว่า เราไม่พูดพร่ำทำเพลง เราไปทำภารกิจกันเถอะ อ้าว อ้าว ขออภัยสำหรับเสียงภายนอกนะครับ เอาเป็นว่าผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับผมนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย